สบายดีสวัสดีพี่น้องเมื่อสักูสุคนเดอ้อเมื่อนี้แก้วไดมาจังหวัดอุทัยธานีเนาะทุกคนเป็นอำเภอบ้านไร่เนาะสิบไปบ้านคุณแม่เนาะอ่าเป็นคุณแม่ที่หักแพงกับญาของแก้วตาเนาะแก้วก็ได้มานำเพิินเนาะบดน,นิกาเพิ่นผ้าแวะตลาดเนาะทุกคนพามาสื่อของเพื่อสิไปวัดหรือว่าไปทำบุญม้อ,อื่นนล่ะเนาะนะครับ และยางอยู่ดอกเพิ่งก็สิไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่เฮือนนำเนาะทุกคนเบิ่งผาบรรยากาศตลาดตอนนี้ก็สิติอันติดเขาเนาะก็คือจังหวัดอุทัยนี่เป็นจังหวัดที่มีภูเขางามแฮงพี่นอ้องก็เป็นบรรยากาศที่แบบงามเลยแหละพี่นอ้อง ตอนนี้เอาเป็นก็อยากกินขนมเนาะเิ่นอยากลองกินเบงเป็นขนมเค้กเนาะก็สิพ้ากันแวะซื้อเบงบรรยากาศแล้วก็โอ้ยพี่น้องคินฮอดบานจอยจอยเนาะเพราะว่ามันบรรยากาศมีเขามียังคล้ายๆทั้งจำปาสักทั้งบานแก้วตาเนาะทุกคนตอนนี้ก็พากันซื้อขนมหลังจากซสื้อขนมแล้วก็สิพ้ากันย่างตลาดเติมอีกจักน้อยเนาะไปเบงไปส้มผ่าบรรยากาศเนาะก็สิบ่วได้บัยายหยังร้ายบ่ดได้ว่าเนาะทุกคนก็สิถ่ทยไปธรรมศาสตร์่ายไปซื้อๆลง เนาะเพราะว่าอยากเก็บภาพที่มันเป็นเลี้ยวๆมาให้พ่อแม่พี่น้องหับชมน้ากันเนาะพิที่ยูจังหวัดอ่าอุทัยเนี่ยกะอย่าลืมเ้อทุกคนแบบว่าอันทักทายคุยกันได้คอมเมนต์ได้เนาะทุกคนเนาะสาหรับแกี่วเองกัอาจสิได้ครับวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นและเนาะทุกคนก็ได้เก็บภาพบรรยากาศน้อยนึงมาฝากมาตอนพี่น้องมาเบืองมาสมนํากันเป็นบรรยากาศทับตลาดเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าตลาดอะไรแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่ไซซซิมซิมกินะละกินหมดละเค้กเป็นไงหวานอู้แน่นอนเค้กจ้า คุณแม่คนสวยเราอยู่ที่ไหนกันคะคุณแม่ตลาดบ้านไร่ตลาดบ้านไร่ตลาดบ้านไร่ตลาดอ

หกสิบบาทมอนิยาพามาหละลายซับเนาะและลายจนลายจนเหลือแต่ก้างเลยนี่

คุณแม่พาซื้อผักนะคะตวยเ่ราะค่าคุณแม่ผักชแกงโ้

Apa? halo. tidak tahu. รวมกันได้ครับหกร้อยเดียวค่ะนกพวงละห้าสิบบาทไก่โลละร้อยนะคะผสมทำแล้วเจ็ดสิบบาทเลยจ้ารวมละห้าสิบบาทไปหอด้วยเหรอหนึ่งหายย่างเลยจ้ะ nhi dưng ra nó

มึงตีประแดกงามๆม,มึงเห็นเห้นๆนี่งาชื่อเลยโออปลาโตเป็นไงใช่อะไรกระต่ายกระต่าข้อยู่หรอคือสลัดโล แล้วก <là> ็เห็ดกระยาเอือให้เห็ดคล้ายเองแต่ว่าเฮ็ดคล้ายเห็นเจ้าหน่ายแต่ว่าถ้ามาเห็ดเองสดๆพันเองห่อเองต่างต้ได้ไครับได้ได้ยำเต่าขอยำเต่าโอ้มาตโลซื้อเอาซื้อเอาค่ะนี่ยคุณเนี่ยไปก็ได้นะ มาถือของนะพวกเราเป็นคนมาถือของค่ะโูโมา้าหอยนะลายปลากระพงปลากระพงบรรยากาศคือแบบอ้อ คลิกคลิกมีคกนมีคนจะป้อนน้ำมาป้อนเะยที่บวบ้างหนึ่มือค่ะป้อนเนี่ยน้ำยังวะน้ำา่ะ้กมันก็ใช้ได้ค่ะ ก็ไม่ได้อนี่ยไม่ด้เลยนี่ก็นล่มหอกเลยไหมคะหดเลยค่ะ เต็มไปข้นดำนี yeah. ่นะเอาน้นก่อนแม่บ้ามักซะก่

ร้อยเก้าสิบเจ็ด้อยเ้าิบเจ็ด่ไมีร้อิบด้อย้าสิบเจพร้มือ่นซื้อขนมซอยแม่เจ่วมันมีมีก่เหรอกินซ่นี่ทางขยะเยอาน่าร้อยเยเจ้า เดี๋ยวรูลกอนด้ลยนะคะในใหม่ได้แลไปย่าันหนาๆเ็ปี่ลยนะโอ้โหตปยตาวตะปูเลยแเอาตัวตายวะเอาต้วตายตายแล้ว แปดสิบาทบาทอมาให้เลยจ้ามาให้จ้าตัวบักงโตบักไงแปดสบบาทตอนนี้บรรยากาศหลังรถ เอาของมาเก็บแล้วรอบหนึ่งกับนนุุเแม่ไปอีกป๊าดรถไฟฟ้าเมนบ่ฮะเข้าปิดมันลงแบบบ่ก็ได้มันปิดเอง บรรยากาศจคือตลาดไงแห้งไงที่สุดเลยรถเยอะมากติดเขาไปต่ออีกไปต่ออีกจ้ะไปดูว่าจะซื้ออะไรเพื่อเบ่งหอนแห้ง นี่นี่มาแล้วตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนเข้ามาตลาดยังานน้นตลาดบ้านไรแม่คุณแม่อีกคนกับรถจักรยอบ้างดูเขาเห็น่ยอไปบ้างไปค่ะโอเคกำลังถอยรถกลับเราเดินทางมาเที่ยวบ้านแม่เนาะแล้วก็แวะตลาด ก็ได้ถ่ายบรรยากาศในตลาดให้ดูเล็กๆน้อยนะคะทุกคนไปรอชม EP ต่อไปเนาะว่าไปถึงบ้านแม่แล้วบรรยากาศที่บ้านแม่จะเป็นยังไงนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะคือคือค่ะทุกคนก็ตก